ปรบมือดังๆปรบมือต้อนรับครับไปดังๆเลย อย่าลืมนะผ่านสีไหนสีนั้นปรบมือต้อนรับดังๆเลย
ครับผม
น้ำน้ำมันยังไม่สนิทสีแดง
ผมว่าการเสียงเสียงแบบนี้พี่ชอบเลยกำลังดีเลย ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานกรุณากล่าวเปิดการจัดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟครับ ทั้งหมด ตรง
สมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์จังหวัดชลบุรี ขอให้กิจการยุวกาชาด จงเจริญรุ่งเรืองประดุจดังเปลวเพลิง สิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ต้องเกียรตินาม พระองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า
ดังๆกรุณา
ไทยกันแน่
นี่นะทำไมงวดนี้ไอ้ไอ้พัดไม่ได้สวยอะดูไกลๆสวยนะเนี่ย ดูประมาณกิโลครึ่งไอ้พัด ต้องอยู่ประมาณกิโลครึ่ง ไม่ใช่วงอยู่ดูนะอยู่ชลบุรีต้องอยู่
อยุธยาแต่ตอนนี้ยัง เป็นดัง
จะทำวงธุรกิจของไทย
แม่ตะวันจะทำให้
เจ้าดอกเอ้ย โอ้ยเจ้าดอกฟักแฟง นะจ๊ะ จ้า
ฟักแฟงสีเหลืองเหรอ
ทำไมพี่ต้องเชื่อก้านด้วยวะ ก้านพันจ่าเอกมาสั่งที่ ออกมาแสดง บัวมาเดินบัวบาน บัวมาเดินบัวบาน
ดำออกมาเลยให้น้อง ให้น้องน้ำเขาสั่ง
ตามระเบียบครับ
นอกจากจะสวยแล้วยังสั่งแถวเก่งอีก
ผมมั่นใจว่าผมสอนดีอยู่แล้ว
เก่งมาก
แลน
ท่านประธานรู้อาจารย์รัชนีนะ จำได้
ถ้าวิ่งเหมือนคน
เหมือนคนอกหักนะ ลูกน้ำเอาแล้ว เสียงดังนะลูกนะ
มา น้ำตาหมาก็ไหล กำลังฮึกเหิม สูบบุหรี่ทำผิดกฎระเบียบ เฮ้ยวันนี้พวกมึงจะไปไหนกันดีวะ เฮ้ยหลังโรงเรียนโรงเรียนเรื่องเรียนเจอไหม นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ เปล่าอาจารย์ไม่มีอะไร เปล่าได้ไงกูเห็น เอามาให้กูดูเดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรอาจารย์
เข้าผับไปนั่งเบียร์ใช่ไหม
สาว ที่จะบอกว่า
เออเนี่ยไอ้แบงค์โทรบอกกูว่าตำรวจล่อซื้ออะ
ตามข้าพเจ้าสามครั้งดังๆว่า สุดยอดมากหนึ่งสองสาม
สุดยอดมาก สุดยอดมาก สุดยอด มาก
ขี้โม
นะเจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกประดู่ อ้าวขอเชิญ
รู้ได้ไงอ่ะ
สีชมพู ออกมาแสดงเออ
มีการแต่งกายแบบทันสมัยและดูยั่วยวนไปในทางที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลให้ประเพณีไทยเสื่อมเสียไปมาก ดูได้จากสภาพการละเล่น ณ ปัจจุบัน
เต้นเหมือนคนเมาน้ำปลาไว้พวกเรา
ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน
โอ้โห
มันพูดยาก
ดูไอ้ก้อยเต้นเนี่ย
แค่
เหมือนมาเหมือนเมาข้าวมันไก่เลย
เฮ้ยกูอยากไปบางแสนนะไปกับกูวะ
โอ้
ก็แกไปแน่นอนพัทยาเว้ย
เอาละจ้า เออบรรยากาศยิ้มแย้มแจ่มใสทีเดียว โอ้ นะบังเลือดใครต้องมาไล่หลังทั่วทั่วพื้นแผ่นดินข้าว เธอจะงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมาเธอลำ
สร้างสรรค์ เด็กชายทุยและเด็กชายเปี๊ยกเป็นเพื่อนกัน
ใครชื่อเปียกยกมือหน่อยดิ
เอ้ยเธอดูแล้ว
นี่นี่เพื่อนผม สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเปียก ไหน หน้าตาไม่ให้แต่ใจรักนะคะ
โอ้ ต่อหน่อย
ผมมีนามว่าผู้ใหญ่ลี
อืม
ก็คอยดูแลชาวบ้าน แล้วก็เด็กๆคนนี้เห็นมาตั้งแต่เล็ก
เนี่ย ยัง อ่า มาฟีดมาฟีดมาฟีดลูก ครูมาฟีดมาฟีดครูขอหน่อยได้ไหมถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยจะได้เห็นผู้ใหญ่ชัดๆเอออ้าวว่าไง มาฟ้องบอกผู้ใหญ่เอาว่า ชิดตลอด เอาต่อไปลูกผู้ใหญ่ดี
และผู้ใหญ่ดีได้สั่งสอน พวกเด็กชายทุยและเด็กชายเปียก
เนี่ยรู้ไหมการจะทำอะไรกันเนี่ยจะทะเลาะกันทำไมมันต้องสามัคคีกัน ไม่ใช่มาทะเลาะกัน เออ
เรื่องห่วงเมีย อ่าดังๆนะลูกเล่นเสียงหน่อย หมอสนทาระวังระวังไฟด้วยลูกนะ เริ่มต้นตั้งแต่คนเริ่มก่อนนะฮะ คนที่สองได้
ให้เด็กรุ่นหลังได้ชมเชย กลุ่มสีเขียวขอจบการ แสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้มือ อ๋อ ครับพี่
สีเขียวขอจบรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ จบการแสดงเพียงเท่านี้
ครับยืนครับ ลุกครับ
แล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้าว่า เฮ้ย ใช่เลย
เอา นับ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยใช่เลย เฮ้ยใช่เลย เฮ้ยใช่เลย
สีน้ำเงินพร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ
เรารักสุขภาพอยู่ ว่าไปนี่คือกลุ่มอะไรกุ๊ก อาจารย์จะได้รู้นี่คือครอบครัวอะไรลูก พี พี เอ
ครอบครัวฝ้ายค่ะ
ครับ รู้แล้วครอบครัวยากจนหรือครอบครัวอะไร เดินดิ แม่จะมี
ชุดสีน้ำเงินทางมาห้างสรรพ
ขนหน้าแข้งไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
ครูเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยถูกอ่ะ
เอาว่าไปปุ๊บแล้ว โอ้โหบทเขาเขียนเองเอาว่าไป อ๋อ ครอบครัวยากจนเราดูแลนะ
ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
ยุวกาชาดทั้งหมดยืนขึ้น ยกเว้นสีน้ำเงิน
โอ้เสียง
หนึ่งสอง สาม
เธอแน่มาก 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 เชิญนั่งครับ เชิญนั่งครับ ครูสังเกตมานานแล้วตั้งแต่แบบ
อะไร สีเขียว
รางวัล แม้ว่าจะจัดอันดับหนึ่งสองสามสี่หรือห้า นะก็ ถือว่า
สมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบาน ที่แต่พระจอมสยาม ล้อมลึก ดังโรง เดียวเป็นใจเดียว ราชสี